โอ้แดงกินได้หมดเนี่ย
อืม ใส่หลายเด้อน้ำส้มได้น่ะ
อ่าเทเลยน้ำส้มใส่แล้วแต่สิใส่มากน้อยใส่หลาย <laughs> ก็แล้วแต่
เออ
เผ็ดกินได้บ่เผ็ดนี่
ได้ครับ
แม่นแท้ตัว พอและบ่ใส่หยังอีกบ่
น้ำตาล
ตาหนาวเปิดเอา
นั่นแหละน้ำตาลนะ
ยกไปเลยยกไปเลยเออ ถอดออก
โอ้
ใส่ครบรถเลย ใส่เลยยกสูงๆมันจังสิไหล
ยายเอาน้ำโค้กมาให้หนูด้วยอืม
เออ
นี่ดูฝรั่งมันสั่ง
ซีมมึงละไปเนี่ย
แซ่บแล้ว
หืม ซีมละบ่ ซีมมึงจังน้อยก่อน บ่ซีมเลยวะ
โอ้เอามีเหลืองตัวนี้
อืม
มีเหลืองมันน้อยก็เรียกผสม
ยังมึงสิกินน้ำบ่ บ่กิน เอาบ่กินมึงมาเฮ็ดหยัง
ซอยถือเออ มาซอยถือ
มันบ่มีดอกน้ำโค้ก
อ่าโอเคแซ่บแล้ว
โคตรบ่มีน้ำโคตรเบิร์ดค่ะโอ้ยฝรั่งนี่